ใช้ปืนอะไรดีวันนี้
แล้วแต่เลยเพื่อน เฮ้ย
ก็อดวอลนี่คืออะไรอะ ดีไหม
มันไม่รู้อ่ะเพื่อนไม่ได้เล่นนานอ่ะ
<coughs>
เฮ้ยใครอยู่บนหัวกูเนี่ย
เอาอย่าเริ่มละ
เฮ้ย เฮ้ยใครใครสีเขียวหายไอ้นั่นแหละมันเป็น อ้าวนั่นไงอยู่ใกล้ๆกูเลยใครวะ ไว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 ไอ้ไวไวอย่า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 ไอ้เจ้าขอยิงก่อนเลยขอยิงก่อนขอยิงก่อนไอ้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 ยิงก่อนยิงก่อนอ้าเหี้ยไม่ได้เหือเอ้ยสองคนสองคน
เรียบร้อย โอ้โห
เอามันโกเอามันเอามันโกเอามันโกมัน
ทีละทีละทีละ
โกมันโกมันเอ้ยปืนปืนไอ้ซันเดย์มันเกรียนตบมันก่อนเลย
นะ
เอ้ยเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเอามันเอ้ยเรียบร้อยไอ้สัส
เออโอ้
แม่งด่านแม่งแคบไป
โดนลุมประชา
ด่าน
ด่านแม่งแคบ
พวกเราแม่งมาแบบมายืนกูกันมากเกินไปอ่ะ
เออ
ไอ้เชี่ยไอ้บอมหมูบอมหมูไม่ได้ใส่กันโซไอ้สัสแม่งชักโคตรช้าเลย
ทำไม่ได้ผมทำไม่ได้ อืม
เฮ้ยใครกันเนี่ยไวๆไอ้ไวๆไม่ต้องตามมันจะตาม
อืม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูกลัวสีเอ้ยเอ้ยไวๆคิดถึงว่าคิดถึงว่าเอาเฮ้ยไอ้เหี้ยสีเขียวข้างๆกูหายกูหนีอ่ะเอ้ยซันเดย์ตามมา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 
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใครเป็นวะ
ไม่รู้อ่ะเพื่อน
กูว่ามันอยู่ไกลกูแน่นอนเลย
อาจจะ
เริ่มร้อนละ
เฮ้ย
เฮ้ย
ซันเดย์ซันเดย์ซันเดย์มายังมายังเออ
มาแล้ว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 
เรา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 ต้องใครเป็นวะ
ไม่เลยดี
นิชินไอ้เหี้ยไอ้ไก่เป็นไอ้ไก่เป็นไอ้ไก่เป็น ไก่มันเป็นไก่มันเป็น
กลายเป็นก็แย่ละ
ไก่มันเป็นไก่มันเป็น
เฮ้ยคนเป็ด
ไปอยู่ไหนกันวะเนี่ยทำไมกูหาไม่เจอเลยวะ
ไก่มันไอ้โก้มันเป็นจริงๆแล้วอะแต่กูปั่นพวกมึงเฉย
ไม่ใช่กูกูเป็นคน
เฮ้ยอย่ามา
ๆว่าไงนิชินเอาปืนเวลสิบมาเล่นเหรอจ๊ะ
อย่ามาใกล้กู
เฮ้ย เงียบจังวะเอ้ย
เฮ้ย
เหมือนเหมือนกูเห็นนะเหมือนกูเห็นนะ
ทำไมมันเยี่ยมจังวะ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วกูเห็นมันอยู่เนี่ยมันวิ่งขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยเห็นเห็นเห็น
อยู่ไหนกันเนี่ย
มันวิ่งขึ้นมาแล้วมันวิ่งขึ้นมาแล้วมันวิ่งขึ้นมาแล้วไอ้
วิ่งวิ่ง เห็นวิ่งวิ่ง
กูหาห้องไม่เจอ
กูเต็มตัวโดดหนีอะไม่ไม่ต้องไม่ต้องโกหกเว้ยไม่เจอ
โอ้
โอ้
ไหม
มาแล้วมันมาแล้วมันมา
มันมาแล้วมันมาแล้วเอ้ยอย่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยพวกมึงช่วยกูด้วย
อัดมุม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 
ซอมบี้มันยิงซอมบี้มันกำลังหา
มัมมี่ไม่มีปืนเว้ยมัมมี่มันไม่มีปืน เฮ้ยเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วอัดมันอัดมันเอ้ยเอ้ยเอ้ยหนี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 กูหนีนะกูหนีนะ
เรียบร้อย
เฮ้ย
โอ้
ตก
ย
เหี้ยมันพลาดมันพลาดมันพลาดเฉยๆดวงก็ดีดวงก็ดี
เอ้ยกูกูกูต้อง เฮียกูต้องมันได้คืนใหม่แม่ง
เฮ้ยดวงก็ดีว่ะดวงก็ดีว่ะ เฮ้ยซันเดย์แม่งยืนอยู่ที่เดิมอยู่เลยแบบไม่ไม่เปลี่ยนที่ไป
สวัสดี
เฮ้ยเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วโกมาแล้วโกมาแล้ว
อันนั้นกู
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโกมาแล้วโกมาแล้วโกมาแล้ว
โอ้แม่งสามคนเลยเจ๊กูสู้ยังไง
<laughs> เอ้ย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 
ไอ้เหี้ยโดดข้ามหัวเลยเนาะ
โก้โอ้ยโก้มันเต้นโก้มันเต้น
เออเยอะเย้ยเยอะเย้ย
เอ้ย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 มาแล้วมาแล้วมา เฮ้ยเฮ้ยกายออกไปหน่อยออกไปหน่อยออกไปหน่อยถ้ามันวิ่งมาตบเราโดนคู่นะเอ้ยกายมันมาแล้วกายมันมาแล้วกายมาแล้ว
มันยิงอะไรนะ เออเฮ้ย
มันจะขึ้นแล้วมันจะขึ้นแท่นแล้วมันจะขึ้นแท่นแล้ว
ไหนวะ เฮ้ยมันหลังเสาหลังเสา
มันอยู่หลังเสามันอยู่หลังเสาเฮ้ยโก้มันโดดโก้มันโดดอย่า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 กูไม่มึงขึ้นกูไม่มึงขึ้นกูไม่มึงขึ้นสี่สิบวิสี่สิบวิถ่วงไว้ถ่วงไว้เอ้ยเอ้ยเอาเอ้ยมันเปิดเกาะมันเปิดเกาะ
เฮ้ยมันเนียนนี้มันเนียน เนียน เอาเอานี่ไปแดก เอานี่ไปแดก เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูไปแล้ว
โอ้ย
หนีตีตัวใครตัวมันตัวใครตัวเอ้ยเด้หลังมึงไอ้เหี้ยหลังมึงอ้ายสัสชิบหายเลยกูคนเดียว
หลัง ดื้อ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 เอื้อ เอื้อ อืม
เฮ้ยเพื่อนคุยกันได้
แต่ไงก็ต้องยอมรับละอ้นเอื้อ
ไม่เอากูปฏิเสธกันเป็นมัมมี่กูปฏิเสธกันเป็นมัมมี่
เอื้อ
อุ้ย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 กูปฏิเสธกู
ไม่ได้มาแน่
เฮ้ย
ปฏิเสธกูขอปฏิเสธ
มาแน่
กูปฏิเสธกันเป็นมัมมี่
มันเจ็บปวดนะอยู่คน
ล็อกมันไว้ล็อกมันไว้
ไม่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 กูปฏิเสธกูปฏิเสธไอ้เหี้ยไอ้ติดติดติด
เดียวอ่ะ <chuckles> เออ เออ
ไม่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 กูปฏิเสธ
โอ้ยอย่าเจ็บปวดอีกเลย
ไม่เอา
หันตูดมานี่
ไอ้เหี้ยโดนดักโดนดัก
เรียบร้อย
อ้าไม่
<chuckles>
ไม่ no
คนได้เสียตูดให้มัมมี่เรียบร้อย
โอ้เสียตูดเอวจบแล้วพี่กัน
มัมมี่โควิด
มันมีโควิด
เออ เฮ้ยไปไกลกันแม่ง
เอาเจอกันอีกแล้วว่ะกาย
กู <chuckles>
เราในจำความเดิมตอนที่แล้วได้ไหมมันมันวิ่งให้เราอยู่เอากายมันวิ่งให้เราอยู่อะ
มันวิ่งยังไงวะ โอ้
เฮ้ยกายกายกูคิดถึงมึงว่ะ
เฮ้ยอย่ามาใกล้กู
กูคิดถึงมึงว่ะกาย
ใกล้กู
กูรักมึงนะเพื่อนกูรักมึงนะกูรักมึงนะเพื่อนกูรักมึงนะเพื่อนกูรักมึงนะเพื่อน
เยอะ เยอะแล้วแก โอ
กูรัก้มึงนะเพื่อน
กูว่าอะไรนี่อีกแล้ว
กูรักมึงนะเพื่อนเอ้ยเมื่อกี้กูเห็นจุดสีเขียวอยู่แถวนี้เฮ้ย
อืม อืม เออ
กูเห็นจุดสีเขียวอยู่แถวนี้กู
เออ
ตามหาตามหาเ
เออ
เฮ้ย
ฮ้ยอยู่ไหนไกลอยู่ไหนอยู่ไหน
ยะ
เฮ้ย
เอ้ยเหี้ยไกลเอาเรื่องมาเอ้ยเอ้ยซันเดย์ซันเดย์
มา
ซันเดย์อย่าเจ็บอย่าเจ็บปวดอีกต่อไปเว้ยซันเดย์อยู่ไหนอะ
เออ เดี๋ยวเจ็บปวดเลยตอนนี้
เฮ้ยซันเดย์มันเล่นเงียบอ่ะเฮ้ยมันเล่นเงียบอ่ะ
อืม เป็นมัมมี่น่ะจะได้สูงกันทุกคน
ใช่เป็นมัมมี่เนี่ยมันมีความสุขนะซันเดย์
ใช่ปะวะไอ้เพื่อน
อืมเป็นไรวะ
เฮ้ยเดย์มันเล่นเงียบอ่ะเฮ้ยมันมันแบบมันไม่คุยกับใครเลยว่ะเฮ้ย
เออ
ก็ต้องอยู่ด้านบนแน่เลย
ตั้งใจตั้งใจตั้งใจไป
เออว่ะ เฮ้ยซันเดย์แม่งแม่งมันเอาจริงว่ะมันเอาจริงว่ะ
มันดูยังไงอ่ะ
โอ้จริง
อันไหนโก้
เอ้ยมันดูอะไรยังไงวะอ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยด้านล่างไม่เห็นเลยว่ะ
ไม่ตามกูมาวะ
เดย์มันหายว่ะ
เอาอย่าติด <chuckles>
เฮ้ยซันเดย์เพื่อน
เฮ้ย ติดแย่ไป
มึงไปหลบไหนวะ
คือมันเล่นเงียบโอ้เว้งมันซ่อนหา
เฮ้ย แค่โอ้โห
เล่นเงียบเหรอเล่นเงียบเหรอ
มัมมี่มัมมี่หามัมมี่หาคนไม่เจอ
ว่า จะผ่าน
ว่าอยู่คนเนี้ยแหละด้านด้านบน
เฮ้ยหาไม่เจอจริงๆว่ะไอเดย์มันหาย เดย์หายตัว
เออ เหลือคนเดียวแล้วเงียบเลยนะ
นี่ไง ไปละไปละ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี
เย
เอ้ยเอ้ย่
้
เอ้ยเอ้ย
เอ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เอ เอเอเอาตูนมา
เอ้ยเอ้ยมันอยู่บนมันอยู่บนหอมันอยู่บนหอเอ้ยไอ้เหี้ยเรียบร้อยไอ้ไก่ฆ่ามันไอ้สัตว์เย้ยเชื่อมัมมี่ทำไมมันโหดจังวะ
เอาตูนมา เอาตูนมา เออมันมีโอพีเกิน
มัมมี่แม่งอย่างอย่างอย่างเดือดเลยอะ
แล้วแม่งประเด็นแม่งเกิดใกล้ๆกันแม่งชิบหายเลย
<laughs> ไอ้กายแม่งโดนกูตบคนแรกเลย กายแม่งโดนกูคนแรกเลย
ไอ้กูกูจะอยู่โดดเดี่ยวแล้วไม่ต้องมาใกล้กู
เฮ้ยกายกูรักมึงว่ะเพื่อนรอบนี้กูรักมึงว่ะ เฮ้ยดูชื่อนิชินไว้นะอ้าวไอ้เหี้ยเป็นต่อหน้าต่อตาเลยกูไปนะ
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
เมื่อกี้ก็ว่าจะวิ่งขึ้นไปหาไอ้โก้นะเอาไปมาเอาไอ้โก้เป็นนี่ว่ะ
เอ๊ะ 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 เอ๊ะเอ๊ะยอมรับความเจ็บปวดซะ
เอาเอ้ยจำจำมันไม่ใช่ไอ้โก้เหรอมันเป็นไอ้กายเหรอ
<laughs> แก
สวยวะ สวยวะ
เป็นซอมบี้น่ะดีนะอ้นอืม
ไม่ไม่เป็นไรกายกูเกรงใจว่ะเกรงใจเกรงใจ
ไม่ต้องห่วงเรื่องการ์ดจอ
เอ้ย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  กายไม่เป็นไรกูมีความสุขกับการใช้ จี ที เพื่อนเออหนึ่งศูนย์สามศูนย์ก็เป็นไหวเออ กูมีความสุขกูมีความสุขเฮ้ยเฮ้ยเดมึงพาแขกมาด้วยเหรอวะโห
ไหนที่ไหน
เนี่ยแขกอยู่ด้านล่างอ่ะชื่อนิชินน่ะ
<chuckles>
มึงพาแขกมาด้วยเหรอเพื่อน
นี่ชิน
ไอ้กายมึงมึงมึงเป็นตัว มึงต้องเป็นตัวตัวจัดอ่ะกูกูทำอะไรไม่ได้ปะ
เฮ้ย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 
ไปเดียว
กู
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเดมันมาแล้ว
อืมไป
เออกูจามไอ้ที่
โตเกียว
มา
โตเกียว
มาแล้วมาแล้วมา
โอ้ยโอ้ย
อัดมันเข้ามุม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 
โอ้ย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 เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
อัดมันเข้ามุมอัดมันเข้ามุมอัดมันเข้ามุมเอ้ย
มามาแล้วมาแล้ว
ไปเลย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 
เดแล้วเข้า สกัดอีกตัวหนึ่งสกัดอีกตัวหนึ่งเด้กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วเดกูไปแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ไปเลยไปเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไงวะ
อีกตัวหนึ่งเอ้ยมันอยู่ข้างบนโหไอ้ซันเดย์อยู่ข้างบน
ลงมาแล้วอะไรเนี่ย
ไม่เชื่อไม่เชื่อยังไม่เห็นโดนมาเลย
ใช่แล้วกูจะไปหลบไหนดีวะเหี้ย
นั่นนวลนั่นนวล
ทางแม่งอย่างโล่งเลย
เออฮะ
ด้านล่าง
ทางมันโล่งมาก
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวกูจัดการเอง
อุ้ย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 ใครเนี่ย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 เฮ้ย
โอ้ย โอ้ย
อย่ากายอย่า อย่ากายอย่าอย่า การเป็นมัมมี่มันไม่ดีหรอกเพื่อนการเป็นมัมมี่ไม่
อย่าอะไร
แอบรอ skill ด้วยนะ
ดี
นี่
กู
นะ
ไหนไม่ได้อยู่กูไปหาอ้นอยู่
รู้สึก ดี
ไม่ออกไม่ออกมันมันโกหกมันโกหก
มันมันรู้สึกดีมันรู้สึกดี
มันโกหกข้าสัมผัสได้ข้าสัมผัสได้ไม่เอาไม่เอา
มันรู้สึกดี
ไม่ไม่ไกลไปไกลๆไปไกลๆกูไปไกลๆกูเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
มันรู้สึก โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เห็นอะไรแวบๆเห็นอะไรแวบ
โอ้ย
ไกลไกลไปเล่นคนอื่นไป
เออได้ได้
ไปคนอื่นไปเอา
ไว้คนอื่นละ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยหนีเสือปราบจระเข้หนีไอ้กายมาเจอไอ้โก้
อืม
what the fuck ชิบหายละกูหนีเสือปราบจระเข้วะเฮ้ยเดเราต้องเป็น
โอ้ ยโอ้ย
เราต้องเป็นมนุษย์คนแรกที่ผ่านในรอบนี้เว้ย มนุษย์ต้องมีชัยชนะเอ้ยเอาเหี้ยหนีเสือ
อยู่ไหนไหนนะ
อืมเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ปราบจระเข้จริงไอ้สัส เด เดขอเปลี่ยนคำพูด มอบซะเพื่อนมอบซะเด
เฮ้ย
เดไอเดมันอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวมีเรื่อง
อยู่ห้องอยู่ด้านบน
ใส่
กวางไปกวางไป
อะไรวะ
กวางไปกวางไปมีบัฟกูมีบัฟกูมีบัฟเอ้ยมันลงมันลงเอ้ยเอ้ยไอ้ไก่มันหายไอ้ไก่มันหายไก่มันหายไปไหนไก่เอ้ยเอามันเอามันเอามันเอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
อืม
เอาแย่ แม่งจัดการกันแล้ว
เรียบร้อย ไอ้สัส
กูไม่รู้เรื่องเลย
มัมมี่แม่งอย่างโหดเลย
เฮ้ยอะ
ไอ้รอบสุดท้ายแล้ว
มนุษย์จะรอดสักตาไหม
รอบสุดท้ายแล้วมนุษย์จะรอดสตาร์ไหมวะ เฮ้ย
เอาละ
ไม่อยู่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเป็นวะใครเป็นวะ
บอยแบนด์
ไม่ใช่กูละ
ไปสิบ
เฮ้ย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 
สี่ดู
ไม่ใช่กูละ
วัน
ใครวะเอ้ยเอาเอ้ยไอ้เขียวๆใกล้ๆกูเป็นไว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 เหี้ยไม่เขียวๆแม่งหายไปไกโห
ไอริพร ต่อดอ
ต่อหน้าต่อตาเหี้ยต่อหน้าต่อตา
นิ่งๆไว้ฮะ ก็คุมลมหายใจให้มันได้ยิน
เฮ้ย เอาเฮ้ยมีคนมาว่ะ
ผมจะถ่วงเวลา
เอ้ยเอ้ยซันเดย์ซันเดย์ขึ้นหอซันเดย์ขึ้นหอเร็ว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 
ยิงไหล ขึ้นอยู่ขึ้น
ซันเดย์มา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 
ขึ้นอยู่
กูมาช่วยแล้วกูช่วยแล้วกูช่วยแล้วกูช่วยแล้วนี่ช่วยซ้ำเติมไอ้สัส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่
กูช่วยอยู่ช่วยซ้ำเติมช่วยซ้ำเติม
ช่วยเป็นกำลังใจให้
ช่วยซ้ำเติมไอ้สัสช่วยซ้ำเติมช่วยซ้ำเติม
เฮ้ยใครเป็นวะ
เฮ้ยคืออะไรอ่ะเมื่อกี้คืออะไรวะ
บอมหมู
มันกูตาย
เออ
เอ้ย
โอ้
นี่ ไอ้พวกนี้มีแต่ไม่เอามาเล่นกันนะฮะนี่ผมเปิดเลยคนแรกเอามาเล่น
โอ้ มีอาวุธโกง
มึงก็มีไม่เอามาใช้วะเฮ้ยไอ้ไก่ไอ้ไก่เป็นมัมมี่เหรอวะยำยำเดี๋ยวยำยำคือใครวะ
ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวกูกูรับ
เอ้ยสตันกันหรือ
เฮ้ยอะไรวะนะมีคนตายอ่ะ
นี่แน่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนี่ยหมูไม่แรง
เอ้ย ไปแล้ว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 
ไอ้ไกลอย่าวิ่งเดี๋ยวกูมีสตันเดี๋ยว
เฮ้ย ได้เลยได้เลยเพื่อนได้เลยเพื่อน
นี่
โอ้ยโอ้ย ไม่ใช่
นี่
กลัวปืนเลเวลสิบมาเล่น
ไกลแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยพี่ตาย
นี่ไอ้เหี้ยสตันพวกมึงมันจบไปแล้วสตันพวกมึงมันจบไปแล้ว
โอ้ย
อยากเห็นภาพ
อะไร
สตันมันจบไปแล้ว
อ่ะตรงเนี้ยตรงนี้
กูเกิดใหม่กูยังมีสตันอยู่
เอ้ย
นี่คือสิ่งที่ท่านต้องการหรือ
เราจะขึ้นไปได้ไหมไกล ยิงยิงตายห่า
พื้นที่พื้นที่นี้เป็นพื้นเอ้ยเอ้ยเจอใครเนี่ย ซันเดย์เอาแขกมาให้อ่ะ
เงียบ
ชอบแขกว่ะชอบแขกว่ะซันเดย์เอาแขกมาให้ซันเดย์ก็แขกมาให้มันอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
อันนี้กูอ้นเอาแขกมาทำไมเนี่ย
เอา เอาเอาเลย
กูเนียนๆอยู่
กูกูนึกว่าเป็นกูนึกว่าเป็นไอ้กูนึกกูนึกว่ามึงไม่ได้กูนึกว่ามึงเป็นมัมมี่กู เฮ้ยเฮ้ยกายกายกายตามมาตามมาเราจะไปอยู่บนหอเว้ย
โอ้ ตัวกวนวิ่งช้าเลยวะ
ใช่
นักปืน
กูก็วิ่งช้าเหมือนมึงเอ้า
เอาเอี้ยเนี่ย
เหี้ยยำยำแตก
ร้อย
วิ่งช้าแล้วเป็นเลยเหรอ
ยำยำแตกไอ้สัตว์ยำยำแตกไอ้เหี้ยเดี๋ยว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 อย่านะอย่านะอ้าไอ้เหี้ยกูโดนแดกอ่ะ
เอื้อเอื้อ
ร้อย
ไอ้เหี้ยมันมีอยากดุเอ้ย มันมีโคตรดุ
เห็นไหมอ้นมาเปิดเผยตำแหน่งกู
กูคิดถึงมึงไงกายเออเวด้ากูพาไปหามึงเองอ่ะเออ
โอ้อะไรวะมนุษย์อ่อนแอว่ะ
โอ้